โปรแกรมจิตเพื่อสุขภาพที่ดี ฟื้นฟูสุขภาพ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันขอขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ในทุกวันร่างกายของฉันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น ฉันรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของฉันอุดมสมบูรณ์และปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ พลังงานบวกของฉันปกป้องฉันจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันรับรู้ได้ถึงความแข็งแรงและความสมบูรณ์ของร่างกายทุกวัน ร่างกายของฉันมีทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความรักและร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกลมหายใจที่เต็มไปด้วยสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง การดูแลตัวเองทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของร่างกายในการฟื้นฟูตัวเอง รักษาตัวเอง ทุกๆวัน ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพ ฉันสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน ฉันใช้ความรักดูแลสุขภาพ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับระบบภูมิคุ้มกันและระบบเผาผลาญ ระบบย่อยที่แข็งแรงในตัวฉัน ฉันปลูกฝังความแข็งแรง ความเป็นมิตรทุกอวัยวะทุกวัน ฉันรักและยอมรับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสุขเมื่อตัวเองแข็งแรง เคลื่อนไหวอย่างสะดวก มีสุขภาพที่ดี ร่างกายของฉันเป็นยาที่มีค่าที่สุด ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อน กินอาหารที่ดีเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ ฉันรู้สึกสงบและปลอดภัยในทุกอวัยวะ ฉันเลือกที่จะกินอาหารและเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของฉัน ฉันรักษาความสมดุลและความสงบในจิตใจ ฉันเติมเต็มตัวเองด้วยความสุขและพลังงานบวก ฉันให้ความเคารพทุกๆส่วนของร่างกาย ฉันส่งมอบความรักและการดูแลอย่างดีให้กับทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย ร่างกายของฉันสะท้อนให้เห็นถึงการดูแลและความรักที่มีต่อมัน ฉันเชื่อมั่นว่าในทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับความสามารถในการเคลื่อนไหวและออกกำลังกาย ฉันตอบสนองต่อร่างกายฉันด้วยความรัก ฉันอุทิศเวลาในการพัฒนาสุขภาพทางจิตและทางกาย ฉันออกกำลังกายอย่างมีความสุข ฉันยอมรับและภาคภูมิใจในความสามารถของร่างกายทุกส่วน ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกายจริงๆ ฉันภูมิใจในความสามารถของร่างกายทุกส่วน ฉันมีพลังแห่งความรักในการรักษาและปกป้องร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายทำให้กับฉัน ฉันดูแลอารมณ์ สุขภาพจิต เพื่อสนับสนุนความสุขของร่างกาย ฉันมั่นใจในความแข็งแรงและความอดทนของร่างกาย ทุกๆวัน ฉันมีสุขภาพดี และเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่า ฉันมอบความเมตตาและความใส่ใจให้กับตัวฉันเองทุกวัน ฉันรักษาสมดุลอารมณ์ ความคิด และความเชื่อทุกวัน ความสงบของจิตใจช่วยให้ร่างกายฉันแข็งแรง ฉันตัดสินใจเป็นเจ้าของสุขภาพที่ดี ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และอายุยืนยาว ฉันมีความสุขกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง ฉันเฉลิมฉลองทุกวันกับความสามารถของร่างกายในการเยียวยา ฟื้นฟู และเคลื่อนไหวอย่างแข็งแรง ฉันให้พลังงานบวกแก่ตัวเองและร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเข้าใจ ให้อภัย และปลอดภัยทุกอวัยวะ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของร่างกายในการฟื้นฟูตัวเอง ฉันรักและยอมรับทุกส่วนของร่างกายจริงๆ ร่างกายของฉันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ฉันปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ และฟื้นฟูตัวเอง ฉันมีระบบย่อยที่ยอดเยี่ยมและสมดุล ฉันมีระบบเผาผลาญที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยความรัก ฉันมีระบบขับถ่ายที่ทำให้ฉันขับถ่ายอย่างสมดุลเป็นปกติ ระบบชำระล้างของเสียออกจากร่างกายทำงานเป็นปกติ ทุกอวัยวะทำงานเป็นปกติ ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ทุกอวัยวะทำงานด้วยความเข้าใจ ฉันปลอดภัยจากพลังงานลบ ฉันลายล้อมไปด้วยความคิดบวก ฉันให้พลังงานบวกแก่ตัวเองและร่างกายของฉัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีอายุยืนยาว ฉันสมควรแล้วที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ ฉันรักทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเอง ฉันมีพลังกระปรี้กระเปร่า ฉันสดชื่น มีชีวิตชีวา ฉันวิ่งเล่น ขับจักรยาน หรือว่าเดิน นั่ง อย่างมั่นใจที่สุด ขอบคุณทุกๆวันที่มีร่างกายแข็งแรง ทุกอวัยวะของฉันทำงานอย่างสมดุลเป็นปกติ ฉันส่งความรักให้ร่างกายทุกวัน ขอบคุณสำหรับร่างกายที่ดี อายุยืนยาว ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ในทุกวันร่างกายของฉันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น ฉันรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของฉันอุดมสมบูรณ์และปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ พลังงานบวกของฉันปกป้องฉันจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันรับรู้ได้ถึงความแข็งแรงและความสมบูรณ์ของร่างกายทุกวัน ร่างกายของฉันมีทุกอวัยวะที่ทำงานด้วยความรัก ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความรักและร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกลมหายใจที่เต็มไปด้วยสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง การดูแลตัวเองทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของร่างกายในการฟื้นฟูตัวเอง รักษาตัวเอง ทุกๆวัน ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพ ฉันสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน ฉันใช้ความรักดูแลสุขภาพ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับระบบภูมิคุ้มกันและระบบเผาผลาญ ระบบย่อยที่แข็งแรงในตัวฉัน ฉันปลูกฝังความแข็งแรง ความเป็นมิตรทุกอวัยวะทุกวัน ฉันรักและยอมรับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสุขเมื่อตัวเองแข็งแรง เคลื่อนไหวอย่างสะดวก มีสุขภาพที่ดี ร่างกายของฉันเป็นยาที่มีค่าที่สุด ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อน กินอาหารที่ดี เพื่อฟื้นฟูสุขภาพ ฉันรู้สึกสงบและปลอดภัยในทุกอวัยวะ ฉันเลือกที่จะกินอาหารและเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของฉัน ฉันรักษาความสมดุลและความสงบในจิตใจ ฉันเติมเต็มตัวเองด้วยความสุขและพลังงานบวก ฉันให้ความเคารพทุกๆส่วนของร่างกาย ฉันส่งมอบความรักและการดูแลอย่างดีให้กับทุกส่วนของร่างกาย ฉันรักทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย ร่างกายของฉันสะท้อนให้เห็นถึงการดูแลและความรักที่มีต่อมัน ฉันเชื่อมั่นว่าในทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับความสามารถในการเคลื่อนไหวและออกกำลังกาย ฉันตอบสนองต่อร่างกายฉันด้วยความรัก ฉันอุทิศเวลาในการพัฒนาสุขภาพทางจิตและทางกาย ฉันออกกำลังกายอย่างมีความสุข ฉันยอมรับและภาคภูมิใจในความสามารถของร่างกายทุกส่วน ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกายจริงๆ ฉันภูมิใจในความสามารถของร่างกายทุกส่วน ฉันมีพลังแห่งความรักในการรักษาและปกป้องร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายทำให้กับฉัน ฉันดูแลอารมณ์สุขภาพจิตเพื่อสนับสนุนความสุขของร่างกาย ฉันมั่นใจในความแข็งแรงและความอดทนของร่างกาย ทุกๆวันฉันมีสุขภาพดีและเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่า ฉันมอบความเมตตาและความใส่ใจให้กับตัวฉันเองทุกวัน ฉันรักษาสมดุลอารมณ์ ความคิด และความเชื่อทุกวัน ความสงบของจิตใจช่วยให้ร่างกายฉันแข็งแรง ฉันตัดสินใจเป็นเจ้าของสุขภาพที่ดี ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และอายุยืนยาว ฉันมีความสุขกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง ฉันเฉลิมฉลองทุกวันกับความสามารถของร่างกายในการเยียวยา ฟื้นฟู และเคลื่อนไหวอย่างแข็งแรง ฉันให้พลังงานบวกแก่ตัวเองและร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเข้าใจ ให้อภัย และปลอดภัยทุกอวัยวะ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของร่างกายในการฟื้นฟูตัวเอง ฉันรักและยอมรับทุกส่วนของร่างกายจริงๆ ร่างกายของฉันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ฉันปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ และฟื้นฟูตัวเอง ฉันมีระบบย่อยที่ยอดเยี่ยมและสมดุล ฉันมีระบบเผาผลาญที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยความรัก ฉันมีระบบขับถ่ายที่ทำให้ฉันขับถ่ายอย่างสมดุลเป็นปกติ ระบบชำระล้างของเสียออกจากร่างกายทำงานเป็นปกติ ทุกอวัยวะทำงานเป็นปกติ ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ทุกอวัยวะทำงานด้วยความเข้าใจ ฉันปลอดภัยจากพลังงานลบ ฉันลายล้อมไปด้วยความคิดบวก ฉันให้พลังงานบวกแก่ตัวเองและร่างกายของฉัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีอายุยืนยาว ฉันสมควรแล้วที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ ฉันรักทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเอง ฉันมีพลังกระปรี้กระเปร่า ฉันสดชื่นมีชีวิตชีวา ฉันวิ่งเล่น ขับจักรยาน หรือว่าเดิน นั่ง อย่างมั่นใจที่สุด ขอบคุณทุกๆวันที่มีร่างกายแข็งแรง ทุกอวัยวะของฉันทำงานอย่างสมดุลเป็นปกติ ฉันส่งความรักให้ร่างกายทุกวัน ขอบคุณสำหรับร่างกายที่ดี อายุยืนยาว ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอบคุณ ขอบคุณ